นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 198 กลับไปยังเรือนจำปิดด่านบำเพ็ญ ในตอนที่ควางซางพาตัวลั่วกลับมาถึงโรงพยาบาลนั้น จูเกอโยหลงและหลิวซินต่างก็พากันตกใจ นึกไม่ถึงว่าควางซางจะพาตัวลั่วกลับมาด้วย แล้วไม่นานพวกเขาก็สังเกตเห็นว่า เสื้อหนังไดโนเสาร์บนตัวของควางซางได้หายไป และแทนที่ด้วยเสื้อธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น ส่วนมือขวาของตัวลั่วก็กลายเป็นมือกระดูกที่แปลกประหลาดและทั้งไม่เข้าตาอีกด้วย มั่นใจได้ว่า ในช่วงเวลานี้จะต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นกับควางซางและตัวลั่วอย่างแน่นอน หลังจากนั้น ควางซางก็นำเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เล่าให้แก่จูเก๋อโยหลงและหลิวซินฟัง แต่ข้ามประเด็นปัญหาบางส่วนของน้องชายตัวลั่วไป หลังจากที่กระดูกของวัตทอโซรัสเร็กซ์ถูกคนสร้างขึ้นมาเป็นมังกรกระดูกอันน่ากลัว หลิวซินและจูเก๋อโยหลงก็อดที่จะทอดถอนหายใจกับความน่ากลัวและความโหดร้ายของวันสิ้นโลกไม่ได้ ก่อนหน้านั้นก็เจ้าบอมเมอร์ หลังจากนั้นก็เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์และสเกลคอลเลอร์ แล้วก็คิงคองและซาดาโกะ ตอนนี้ก็มังกรกระดูกอีก ท่ามกลางวันสิ้นโลกเฮงซวยแบบนี้ มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวมากมายเท่าไหร่กันแน่เนี่ย แต่ก็เป็นดังที่ว่าไว้ ไม่ว่าความจริงจะโหดร้ายยังไง ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มากมายในวันสิ้นโลกมาแล้ว ฮวางซางและพรรคพวกก็ได้หล่อหลอมจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น ถึงอย่างไรก็เป็นดังคำที่ว่าหนี้สินเยอะก็ไม่กังวล เห่าเยอะก็ไม่มีที่กัด เสียจนไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถึงสัตว์ประหลาดและภัยอันตรายท่ามกลางวันสิ้นโลกจะมีมากมายก่ายกองแล้วก็ตาม แต่ถ้ามันจะเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ไม่มีอะไรแตกต่างสำหรับพวกเขา ดังนั้น หลังจากที่ได้พักสมองเล็กน้อยแล้ว ฮวางซางและพรรคพวกก็พาผู้รอดชีวิตเหล่านั้นกลับไปยังเรือนจำตามแผนการที่วางไว้ตั้งแต่ต้น สิ่งที่คุ้มค่ายิ่งกว่าก็คือ ถึงแม้ว่าผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่จะเลือกตามฮวางซางและพรรคพวกไปก็ตาม แต่ก็มีส่วนน้อยที่เลือกจะอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลที่หลากหลายออกไป ฮวางซางเองก็ไม่ได้บังคับคนเหล่านี้แต่อย่างใด เพราะชีวิตของคนเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของพวกเขาเอง จะเป็นจะตาย จะอยู่หรือจะไป ก็ล้วนแล้วแต่การตัดสินใจของพวกเขา ดังนั้น หลังจากที่โน้มน้าวหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ไม่เป็นผล ฮวางซางจึงตัดสินใจทิ้งอาวุธและยาที่สามารถใช้ได้นานมากพอบางส่วนให้แก่พวกเขา ส่วนตัวเองก็พาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆออกจากโรงพยาบาลไป และเดินไปตามเส้นทางกลับไปยังเรือนจำ ถึงแม้ว่าผู้รอดชีวิตในโรงพยาบาลในเมืองจะเกิดการปะทะกันจนได้รับบาดเจ็บล้มตายไปหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านั้นก็ตาม แต่หลังจากที่ลูกน้องของหลี่เฉิงได้รวมตัวกัน ผู้รอดชีวิตที่ฮวางซางได้พาออกไปในครั้งนี้จึงมีจำนวนถึง 1,500 คน 1,500 คนคือเท่าไหร่ ตัวเลขมากมายเหล่านี้ก็ยังไม่ถูกคำนวณออกมาชัดเจนแต่อย่างใด ในความเป็นจริงแล้ว นี่เป็นจำนวนที่น่าตกใจมากทีเดียว เมื่อนำมาอุปมาง่ายๆได้ว่าจำนวนนักเรียนในหนึ่งห้องมีประมาณ 40-50 คน คนกว่า 1,500 คน ก็น่าจะเทียบเท่ากับนักเรียน 30 กว่าห้อง หรือพูดอีกอย่างก็คือ รถประจำทางคันหนึ่งอัดคนได้ประมาณ 50-60 คน ถ้าอย่างนั้น 1,500 คน ก็เทียบเท่ากับจำนวนประชากรที่อยู่บนรถประจำทาง 20-30 คัน แต่เส้นทางที่ฮวางซางพาคนกลุ่มขนาดใหญ่บุกป่าฝ่าดงเหล่านี้เต็มไปด้วยซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จำนวนมาก เรื่องภัยอันตรายและความลำบากไม่ต้องคาดเดา ก็พอจะมองออกได้ว่าเป็นยังไงอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าศักยภาพของฮวางซางและพรรคพวกจะไม่อ่อนแอเลย อีกทั้งฮวางซางก็ยังมีความสามารถที่ไวต่อความรู้สึกถึงขีดสุด ที่สามารถหลบหลีกกองทัพซอมบี้และกองทัพสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ แม้กระทั่งจูเกอโยหลงที่ยังสามารถสร้างผลกระทบให้แก่สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านั้นทำให้สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์บางส่วนที่เจอระหว่างทางนั้นไม่เข้ามาโจมตีพวกเขาเลยก็ตาม แต่พวกเขาไม่ใช่พระเจ้า คงจะปกป้องพวกเขาทุกคนไม่ไหว ไม่ว่าฮวางซางและพรรคพวกจะระวังตัวแค่ไหน แม้กระทั่งทำให้การเดินทางนั้นล่าช้าลง พร้อมทั้งมองหาสถานที่ที่ปลอดภัยไว้ใช้พักผ่อนคืนหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืนแล้วก็ตาม แต่ภัยอันตรายและเรื่องที่ไม่คาดฝันตลอดเส้นทาง ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากให้แก่คนกลุ่มนี้ได้อยู่ดี หลังจากผ่านไป2 วัน พวกเขาก็มาถึงเรือนจำ ผู้คนที่ล้มตายไปในการเดินทางในครั้งนี้ ก็เพิ่มจำนวนสูงถึง200 กว่าคนแล้ว อย่างดีที่มีพลังแห่งชีวิตของฮวางซาง ยังสามารถช่วยผู้บาดเจ็บเหล่านี้ได้ ไม่อย่างนั้นจำนวนคนตายก็คงจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวอย่างแน่นอน สำหรับคนกว่า200คนที่ได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้นี้ พวกเขาล้วนแล้วแต่ตายลงในชั่วพริบตาอย่างไม่คาดคิด โอกาสในการลงมือของฮวางซางจึงไม่มีเลย นี่คือวันสิ้นโลก คนธรรมดาที่ไม่มีการตื่นตัวก็ล้วนกลายเป็นดั่งมดที่อ่อนแอท่ามกลางวันสิ้นโลก ต่อให้มีคนปกป้องก็ตาม แต่ถ้าหากไม่ระวังก็จบชีวิตได้เหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่าคนกว่า200คนจะได้รับบาดเจ็บและล้มตายกันในระหว่างการต่อสู้ก็ตาม แต่เนื่องจากตลอดเส้นทางยังมีผู้รอดชีวิตที่กระจัดกระจายไปบางส่วนได้เข้ามารวมตัวด้วย ดังนั้น จำนวนของคนในกลุ่มนี้จึงไม่ลดลงแต่กลับเพิ่มสูงขึ้น เมื่อเดินทางมาถึงเรือนจำ จำนวนก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น 2,000 คนเป็นที่เรียบร้อย ด้านเรือนจำ หลิวชิงและพรรคพวกได้รอฮวางซางอยู่หลายชั่วโมง ดังนั้น ในตอนที่ฮวางซางและคนกลุ่มนี้อยู่ห่างเพียงแค่1 กิโลเมตร หลิวชิงจึงได้จัดหน่วยลาดตระเวนบางส่วนออกไปรับพวกเขา หลังจากนั้นก็เริ่มรับพวกเขาเข้ามาในเรือนจำ หลังจากที่กลับมาถึงเรือนจำ ฮวางซางก็ได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้รอดชีวิตส่งต่อให้แก่หลิวชิงไปจัดการ ถึงยังไง ด้านนี้หลิวชิงก็ชำนาญมากกว่า และในเวลาเดียวกัน เมื่อรู้ว่าฮวางซางกลับมา ในหลายวันนี้ไปหลี่หมิงอยู่และพรรคพวกที่ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญฝึกฝนกลยุทธ์ที่ฮวางซางถ่ายทอดให้ก็ต่างพากันออกมาต้อนรับฮวางซาง หลังจากนั้นฮวางซางก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างทางบอกกับทุกคน เพื่อให้พวกเขาได้เตรียมการป้องกันไว้ หลังจากไปหลี่หมิงอยู่และพรรคพวกได้รู้ว่าในป่าอันนาทึบของเมืองเหลียนเล็กๆแห่งนี้ยังมีการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอย่างเช่นกระดูกมังกรและจิ๊กซอว์แบบนี้ พวกเขาก็ต่างพากันแสดงสีหน้าตื่นตกใจและหวาดกลัวเหมือนกับตอนที่หลิวซินได้รู้ข่าวไปก่อนหน้านั้น และในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้พวกเขาได้รู้จักกับความโหดร้ายท่ามกลางวันสิ้นโลกเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นด้วย หลังจากที่บอกเรื่องราวที่พวกเขาต่างพบเจอในหลายวันมานี้แล้วฮวางซางก็ได้ทำการสำรวจระดับพัฒนาการของไปหลี่หมิงอยู่และพรรคพวก ต้องบอกก่อนว่า กลยุทธ์ที่ระบบเลือกให้พวกเขาเหล่านี้เหมาะสมกับพวกเขามากจริงๆ บวกกับศักยภาพในตอนนี้ของพวกเขาก็ไม่เลวเลยด้วย ดังนั้นระดับในการบำเพ็ญย่อมเร็วมากอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าอานุภาพด้านกลยุทธ์จะยังไม่สามารถเทียบเท่ากับพลังเหนือมนุษย์ของพวกเขาได้ก็ตาม แต่ภายใต้การส่งเสริมซึ่งกันและกัน ก็ทำให้ศักยภาพของพวกเขาพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พลังเหนือมนุษย์และกลยุทธ์ที่จำเป็นของพวกเขาจะต้องเหมือนกับพลังความเป็นความตายหยินหยางและบันทึกความเป็นความตายหยินหยางที่ผสานกันไว้ได้อย่างสมบูรณ์อย่างแน่นอน ศักยภาพของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดออกไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านั้น เรื่องที่พวกเขาสามารถทำได้เพียงเรื่องเดียวก็คือการสะสมประสบการณ์ หลังจากที่จัดการเรื่องวุ่นวายเสร็จแล้ว ฮวางซางก็มีเวลาพักผ่อนช่วงเวลาหนึ่ง ตอนนี้ผู้รอดชีวิตในโรงพยาบาลก็ถูกรับตัวมาถึงเรือนจำแล้ว ซอมบี้และสิ่งมีชีวิตในระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร ล้วนแล้วแต่ถูกกำจัดไปหมดสิ้น บวกกับศักยภาพของพวกเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย จึงมีพลังในการป้องกันตัวเอง ดังนั้นในเวลาสั้นๆก็น่าจะหายใจเข้าออกได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถไปจัดการเรื่องราวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ ทดสอบศักยภาพแบบรูปธรรมของตัวเอง หลังจากที่ผ่านพ้นการต่อสู้ก้นทะเลจนสามารถบรรลุถึงระดับกลางได้แล้วฮวางซางก็สัมผัสได้ว่าศักยภาพของตัวเองนั้นมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น ดังนั้นเขาเองก็อยากจะรู้ด้วยเหมือนกันว่า พลังของตัวเองในตอนนี้ ได้เพิ่มขึ้นถึงระดับไหนแล้ว หลังจากนั้นเขาก็หยิบอุปกรณ์บางส่วนภายในเรือนจำมาทำการทดสอบแบบง่ายๆ หลังจากที่ใช้วิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งบรรลุรากฐานแล้ว คุณสมบัติร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นกว่าคนธรรมดาทั่วไปเป็น10 เท่า ครั้งนี้เขาได้บรรลุถึงระดับกลางแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้เหมือนก่อนหน้านั้นก็ตาม แต่ก็ยังเพิ่มขึ้นไปเกือบครึ่งจนถึงระดับ15 เท่าของคนธรรมดาทั่วไป 15 เท่า ภาพรวมจะเป็นยังไงกัน นี่สามารถบ่งชี้ได้ว่า พลังของฮวางซางในตอนนี้ได้เกินกว่า 3,000 กิโลกรัมแล้ว นั่นก็คือ 3 ตันเต็ม นี่ยังไม่รวมพลังของการระเบิดหลังจากใช้พลังวิญญาณอีก ต้องรู้ว่า รถยนต์ที่คนทั่วไปใช้ขับนั้นมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ตันต่อคัน จึงพูดได้ว่า ตราบที่ฮวางซางยินยอมพร้อมใจ เขาก็สามารถโบกสะบัดรถคันหนึ่งให้กลายเป็นอาวุธได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นพลังของสัตว์ประหลาดเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากนี้ ระดับความเร็วของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นระดับที่น่าตกใจมากขึ้นด้วย สมรรถภาพ 15 เท่า ไม่ได้หมายความว่าจะมีระดับความเร็วเป็น 15 เท่าแต่อย่างใด เนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัจจัยต่างๆมากมาย ดังนั้น หลังจากที่ระดับความเร็วเพิ่มขึ้นถึงขีดจำกัดแล้ว ไม่ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นอีกยังไง การเพิ่มขึ้นของระดับความเร็วก็จะแปรเปลี่ยนเป็นช้าลง ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ หลังจากที่ทำการทดสอบแล้ว ระดับความเร็วในตอนนี้ของฮวางซางก็เพิ่มสูงถึง 15 เมตรต่อวินาทีจนน่าตกใจ ระดับความเร็วขนาดนี้ มากกว่าเสือชีต้าที่เร็วที่สุดในโลกเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าฮวางซางจะมีมวลกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกที่แข็งแกร่ง แม้กระทั่งระดับความแข็งแกร่งของอวัยวะภายใน จนเทียบเท่าถึงระดับของซูเปอร์แมนก็ตาม ในระหว่างการทดสอบ เขาได้ลองใช้ปืน AK-47 มากราดยิงใส่ตัวเอง แต่ผลลัพธ์กลับเกินกว่าที่เขาคาดคิดไว้ ต่อให้อยู่ในสภาวะที่ไม่มีพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวก็ตาม กระสุน AK-47 ก็ทำได้เพียงแค่ถากผิวหนังของเขาไปเท่านั้น หลังจากนั้นก็ถูกมวลกล้ามเนื้อขัดขวางไว้ ไม่สามารถทะลุเข้าไปในกล้ามเนื้อของเขาได้แต่อย่างใด เมื่อพูดถึงการป้องกันร่างกาย เขาไม่มีทางแพ้แก่เจ้าไทแรนอย่างแน่นอน ส่วนด้านพลังและระดับความเร็วก็กินขาดเจ้าไทแรนไปได้โดยปริยาย พูดได้ว่าฮวางซางในตอนนี้ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดในรูปแบบมนุษย์ไปโดยสมบูรณ์แล้ว นี่เป็นเพียงแค่พลังในส่วนกล้ามเนื้อของเขาเท่านั้น พลังในส่วนกล้ามเนื้อกลับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของศักยภาพของฮวางซางเท่านั้น ไม่ว่าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก พลังภายนอกของเจ้าเด็กน้อย พลังความเป็นความตายหยินหยาง พลังเกราะกาสาวพักสีดำขาว เนตรความเป็นความตายหยินหยาง การระเบิดพลังวิญญาณของฮวางซาง ก็ล้วนมากพอที่จะทำให้ศักยภาพของเขาเพิ่มสูงขึ้นไปอีกขั้นได้อีก เมื่อมีศักยภาพในตอนนี้ ต่อให้ฮวางซางได้ประสบพบเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่ถึงระดับของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์และสเกลคอลเลอร์ เขาก็ยังต้องใช้พลังและพลังในการต้านทานของตัวเองอยู่ นี่คือพลังในระดับกลาง แต่พลังในระดับกลางกลับไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เพราะสำหรับผู้บำเพ็ญในลัทธิเต๋าคนหนึ่ง พลังและสมรรถภาพของตัวเองเป็นเพียงแค่ระดับพื้นฐานของศักยภาพของคนเท่านั้น แต่พลังที่แท้จริงของพวกเขากลับไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ ความแข็งแกร่งที่สุดในลัทธิเต๋า ก็คือเคล็ดวิชาและคาถา ด้านเคล็ดวิชา ในฐานะที่ฮวางซางมีบันทึกความเป็นความตายหยินหยางอยู่ในระดับพื้นฐานแล้ว บัดนี้ฮวางซางก็ได้บำเพ็ญบรรลุระดับขั้นกลางแล้ว และในที่สุดก็เพียงพอที่จะบำเพ็ญเวทมนต์คาถาในบันทึกความเป็นความตายหยินหยางและคาถาวิชาเต๋าได้แล้ว ส่วนในกรณีเวทมนต์คาถาสำฤทธิ์ผล ต่อให้เป็นเพียงแค่เวทมนต์คาถาระดับต่ำสุดก็ตาม แต่ก็สามารถทำให้ศักยภาพของฮวางซางก้าวกระโดดไปได้ไกลมากขึ้น เหมือนกับการใช้วิชามายาเจ็ดอารมณ์ในตอนที่เขาซ้อมประลองฝีมือกับตัวลัว และเนื่องจากเป็นเช่นนี้ หลังจากที่ทำการทดสอบศักยภาพของตัวเองแบบง่ายๆแล้วฮวางซางก็เริ่มปิดด่านเริ่มบำเพ็ญวิชาเต๋า และเคล็ดลับในบันทึกความเป็นความตายหยินหยาง เพราะในใจของเขารับรู้ได้อย่างชัดเจน มีเพียงการบรรลุเคล็ดลับวิชาเหล่านี้เท่านั้น เขาจึงจะสามารถมีพลังในการป้องกันตัวเองในท่ามกลางวันสิ้นโลกได้อย่างแท้จริง อย่างแท้จริง อย่างแท้จริง